ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกลางน้ำครับ ก็อยู่หน้าเขาย้อยเลยครับ หน้าถ้ำเลยครับ เข้าไปดูข้างในกันครับ ไหนปลาเต็มเลยเหรอ
กินไหมพี่เดี๋ยวตกให้กิน
เอา
แห่แห่ว่านเนี่ยนะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
นี่ปลานิลนะตูเลอร์นะหลายปีแล้วนะ
ปลานิลเนี่ย เขาก็มาทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา <laughs> นี่บ้านเจ้าของแน่เลยว่ะ
น่าอยู่อ่ะพี่นะ
น่าอยู่ ครับแต่ต้องมาลองชิมนะครับ
ตัวนู้นยังไม่ได้เลยข้างนอกนั่นน่ะต้องเหวี่ยงไปไกล
งั้นหนูก็ต้องไปล้างมือดิ
กิจกรรม เด็กน้อยครับ
สาวไว้สะพรั่งค่ะ
<laughs> เออเอออย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งเอาเลย
ว่าไปแล้ว
<laughs> เขามากินไหมเนี่ย
กินนี่คะ
กินดินี่ไง
ถ้าหนูตกลงไปอ่ะ อิ่มทั้งชาติป้าบอกเลย
เอ่ออะไรนะออนอะไรนะ
มาค่ะ
ถ้าหนูตกลงไป
ถ้าหนูตก ถ้าหนูตกลงไปในบ่ออ่ะปลาอิ่มทั้งชาติ
ทำไม ปลาอินฟังชา
นั่นนั่นน่ะ
เนี่ยมีปลาทอง
โอ้สวยด้วย
แล้วดูดิอ่ะ
ปลาคาร์ฟไม่ใช่เหรอพี่
กินปลา
อืม
กินปลากินอะไร
ต้องลองชิม มันมีก๋วยเตี๋ยวเพชรบุรีก็ต้องมีนี่ซอสพริก
ซอสพริกค่ะ
อ๋อนี่ไงพี่บุ๋มไอยพี่สอนนี่เขาจะมี
ซอสพริกไง
ไม่ซอสพริกที่ใส่น้ำน้ำน้ำส้มแล้วอ่ะ
อ๋อเนี่ยซอสพริกที่ผสมแล้วหนืดๆใช่ไหม
อ๋อ อันเนี้ยเหรอ เออ
ไอที่เบสบอกเนี่ยอันเนี้ย
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปในตัวเมืองจะไปอีกแบบหนึ่ง
ซอสพริกหนืดๆอ่ะ อ๋อ
พี่สอนกินตับไหมคะ
กินใส่เลย
พี่บุ๋มขอน้ำตาลหน่อย
น้ำตาลไม่มีในนี้ไม่มีนั่นไงน้ำตาล
น้ำปลา
ไอ้เบส <laughs> อร่อยไหมเทค
ไม่บุ๋มตับไหม
ยังไม่ชิมเลยพี่
ชิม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 
ไม่มีสอน
ใช้ได้พี่ ร้านนั้นร้านนั้นเหรอ
โอ้
ร้านในเมืองแม่งอร่อย
ชิมผักบุ้งเนี่ย
ไปกินตรงท่ายางอะท่ายางอร่อย
อ้าว
ที่พี่วีขับไป
อร่อยเลยใช่ไหมพี่อาร์ต
อร่อย
มัน
ไม่
หลังวัดใหญ่อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวทำเอง
ใส่พริกใช้ได้เลย
พริกที่เขาผสมมาให้แล้วเนี่ย
อร่อยค่ะ
อืม แสดงว่าอร่อยเพราะปรุงเลยวะ
แม่หนูชิมก่อนปรุงก็อร่อย
อ๋อชิมแบบว่าอร่อยใช่ไหมน้ำซุป
แต่ที่นี่กินหวานนิดนึงมันจะหวานหวาน
ออกหวานๆใช่ไหมน้ำซุปเขานะ
ใช่ค่ะ
โอเค เอามาลองชิมครับ
อืมมีน้ำต้ม
อร่อยดี
ร้านอะไรนะเบสก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือกลางน้ำแต่จริงๆไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือดิ
เดี๋ยวเรือกลางน้
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเนี่ยก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะ โอเคครับ
ำต่อแล้วมึงอ่ะ
มาทำเขาย้อยครับผม
ชื่ออะไรนะบะหมี่
ไปละ
เส้น